สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะ เราจะมาให้ ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้ค่ะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาส่งทุกๆคน คืนพรุ่งนี้คืนวันที่สิบหกนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดทำเพื่อแนวทางในการเสี่ยงนะคะ สิบบน ห้า สองหนึ่งสาม ห้าสองหนึ่งสามหกค่ะ พรุ่งนี้นะคะดาวโจนส์ เด่นๆของเขาเลยนะคะ ห้าสามสามห้าหนึ่งค่ะ สามห้าหนึ่งนะคะ จับไปที่สามกับห้าค่ะ ฟันสามนะคะ นี้เลย สามห้า แป๊บหนึ่งนะคะ เขียนตรงนี้ดีกว่า สามห้า สามสอง สามหกนะคะ สามเก้าค่ะกันนะคะ สามสองนี่เลขมาน้อยมากตัวนี้เอาเป็นสามหนึ่งนะคะ สามหนึ่งค่ะ แล้วก็ ห้าหกค่ะ ห้าเก้า ห้าสองห้าสามค่ะ ห้าสามมีแล้วก็เป็นห้า ห้าหกมีแล้วนะคะ ห้าหนึ่งห้าหนึ่งค่ะ นี่ค่ะตามนี้เลยนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้ เด่น เด่นก็ห้าสามหนึ่งนะคะตัวนี้ สามตัวนะคะ กันก็ห้าสามหกนะคะ ห้าสามหกหกสามหนึ่งนะคะประมาณนี้นะคะ กันนะคะ สายลากก็ถ้าศูนย์มาก็ลากสามกับศูนย์เลยนะคะ สามศูนย์ห้าศูนย์เลย กันลากก็สามห้าค่ะ ตามนี้เลยค่ะ เด่นๆของเขานะคะวันนี้นะ นะคะผิดถูกประการใดขออภัยแล้วกันนะคะ เมื่อคืนก็ไม่ได้กันนะคะวันนี้ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดนะคะ ขอให้ลูกแม่ลูกๆของเรา นำโชคด้วยนะคะ จัดมาเลยนะลูกจัดมาเลยนะคะ จัดมาเลยเจาะจัดมาเลยลาก จัดมาเลยแตกนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบาย